ครับ สวัสดีครับวันนี้จะแกะกล่องนะครับ ตัว มีดโกนหนวดจาก Xiaomi นะครับ เป็นเครื่องโกนหนวดแบบ ชาร์จUSB นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ของ Enchen นะครับ ซึ่งก็คือมันเป็นเครือที่ของ Xiaomi เขาทำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Black Stone นะครับ อันนี้กล่องของเขาก็ประมาณนี้นะครับ จะมีอันนี้อะไรวะ นั่นก็น่าจะเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นที่โกนหนวดนะครับ ES-1001 Black Stone นะครับ ก็ จัดจำหน่ายโดยบริษัท Lucky Way นะครับ ก็อันนี้ผมซื้อจาก ใน กรุงเทพนี่แหละนะ โอเค เดี๋ยวแกะกล่องกันดู นี้ซื้อมาได้สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตามสไตล์ของ Enchen นะครับ ก็จะมี กล่องซ้อนกล่องนะครับ อยู่ข้างในกล่องหนึ่ง ก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ คล้ายๆตัวปัตเตอร์เลียนที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะมีบอกว่านะครับ โอ้ยมันเป็นภาษาจีนอ่ะ ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ ใบมีดนะครับ เป็นแบบวงแหวนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3วงแหวนนะครับเนี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวฐานชาร์จนะครับ ก็ใบมีดถอดล้างได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของมุมในการโกนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จเป็นแบบ USB นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ผลิตนะครับ สเปคต่างๆ ก็ เอาเป็นว่าแกะเลยนะครับ ก็แกะจากด้านบนแล้วกันนะครับ โอ้ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีสายUSB นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น Type C นะครับ ตามสเปคนะครับ ก็คู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาจีน ภาษาจีนหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักไม่ได้เบามากนะครับแล้วก็โอ้มีไฟอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านบนจะเป็นตัวล็อกเป็นฝาครอบนะครับ ฝาครอบใบมีดนะครับป้องกันใบมีด อันนี้ก็จะเป็นใบมีดนะครับเป็นวงแหวน3วงนะครับ ก็วงแหวนของเขามี2ชั้นนะครับ ที่หมุนๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับแต่ตัววงแหวนเนี่ยก็จะ สำหรับโกนหนวดนะครับก็คือหนวดมันก็จะซอนเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็โดนตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปลดล็อก ตัวหัวนะครับใบมีดออกมานะครับ เราก็ถอดใบมีดนะครับ เอาไปเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนใบมีดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว มอเตอร์นะครับข้างใน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น มีดนะครับเป็นมีดโกนนะครับซึ่ง เขาบอกว่าน่าจะเป็นที่กันจรนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะยังไม่เคยใช้ มันจะเป็นแบบสปริงนิดนึงนะ แล้วก็ด้านในก็จะเขียน ตัวเลขไว้นิดหน่อยนะครับ0242020ก็น่าจะเป็นเดือนปีผลิตนะครับ อันนี้ก็เก็บได้นะครับ อันนี้ก็เลื่อนนิดนึงนะครับมันก็จะออกมาแล้ว ครับตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับเป็นช่องสำหรับเสียบ USB นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วก็ ดูว่ามันคมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ